กาลิน่าเดลต้าฟอร์สสักพัก skin เพิ่ม stack อีกขวาซ้ายนะซ้ายนะ
วัดเกิดว่าไง
ไอ้ฟิล์มไหน
เกิดไม่เกิดปั๊บ
ไหนทิ้งแล้วไหนทิ้งแล้วหลังกู
ขวาขวาซ้าย
ขวาถ้าปล่อยมันเถอะมันไม่วิ่งมานี่หรอก
ตัวหนึ่งสไนตัวหนึ่ง
เจอละ
น้องเห็นละ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ร่วง
เห็นตัวเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันช้าหรือเปล่า
หือ เจอ มารู้จัก
คุณยังไงนะ
น่าจะตัวเดียวนะครับ
ก็คือด้วงก็คือหนอนที่มันเป็น ไอตีไข่ไข่อะ
ฮะ
ก็คือด้วงบากูเลย
จบละไอ้ฟิล์มกูลืมเอาผ่ามา
เอามาทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเอาไอ้ตัวในตัวมันก็ได้
ทำไมกูมีไอ้พาสายข่าวอะเลื่อนไปรถอะ โอ้เอ็มเคว่ะปั๊บ
มาอะไร
แปดศูนย์ว่ะ ปืนอยู่นี่นะข้างมือ
โอ้โหใจกล้าจัด
จะดีจัด
อยู่อยู่ ลงคนเดียววะเนี่ยโหดเกิน
มัน มันเอามาลงคนเดียวเลยเหรอวะเซตใหญ่จัด
ไปกดเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะได้ยินไหม
คนคนล้มล้มล้มตาย
ตายตายเลยตาย
ผมว่าเพื่อนเพื่อนอย่างตึง
ไหนแก
หน้าผมตรงคอตกตรงคอตก ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งที่ ตัว เรียกแยกไป
ตรงหอตกใช่ไหม เอาระเบิดอ่ะ
โอ้ดูเซตมึงดิเราดูมายิงอย่างแบบ
หมดยังหมดยัง
แม่งกูเคืองแม่งว่ะเดี๋ยวดูเซตมันดิ
กูยิง เอ็ม เค ได้มึงยิงอะไรได้
ว่าไม่มีเลยปะโล่งจัดเลย
แสดงว่าจุดจุดเกิดไอ้ฟิล์ม เฮ้ย ตรงไหนตรงไหน
ตรงงานเล็กงานเล็ก
อ๋อมึงโคตรไกลเลย
ไป
จะไปเหรอจะไปเหรอ
กูมาแล้วเนี่ย
มันวิ่งมาแล้ว ไอ้ตรงหน้าใครอ่ะ
ไอ้ฟิล์ม คุณนายเจเราขึ้นเขาหัวมาไหม
ว่า
พัก ใน
อะไร
เจ็บหนัก
อ๋อโอเคโอเค
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก กูก็ไปอ่ะ
เฮ้ยตรงหัวหมา
มันยิง
ผมว่า
มีระเบิดไหมยัดมาดิ จบเลย
ไอ้ตีขวามึงไม่เห็น
เห็นเห็น
ไม้
กูไม่ได้มองขวากูต้องมองป้อมอยู่
ขวาขวา ขวา
วาคารตาย
แต่กูเล็งขวาก่อนล็อกบนป้อมให้
ก็ทำไมไม่เอาระเบิดยัดมันจบๆไปเลยอะ
หมวกเมลอนนะ
ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
อ้อมอยู่กูอ้อมอยู่ มีอีกมีอีก
ตรงไหนเห็นตรงไหนอีก
หน้า
โอ้ระเบิดตกใส่ตัวเอง โคตรปัญญาอ่อนเลยระบบ
มันตายแล้วนะแกผมยิงตายแล้ว
เอาเลย เป็นกรรม
ใช่ครับ
ไปข้างในมีเสียงอยู่นะ
ยิงก่อน
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ใช่หน้ากูเลย
อ้อมหลังโรงงาน
มันยิงกูมันยิงกู
โอเค
ในโรงงานมีอีกนะ
มันจะดันกูหรือเปล่า
ตายตายตาย
เอาบอทนี่หว่าในโรงงาน
วิ่งลงมาแล้ว
ผมไม่เห็น
มีเสียงอีกนะ
เซตอะไรฟิล์ม
ฮะ
เซตอะไร
เสียง
เซตอะไรที่ยิงอ่ะ
นี่
เซ็ต สี่วี
นี่ไง ตูดขา
ทำไมไม่เข้าหัววะเนี่ย
โอ้
หลังมีเสียงอยู่เป็นใต้ใต้
หลังหลังหลัง
แปว
นายเจตายเลย
ยังไม่ตายอีกเหรอ
อย่ามันมีอีก
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
ไอ้ฟิล์ม ไปยัดเลย
ตายเลยดิ
ตอนนั้นเราก่อน
เฮ้ยแกทนายยิงมา
บอดยิงหรือเปล่าผมว่า มีเปล่าวะ
อืมเซตมันอย่างกำอ่ะ
ตูดขา มาดิมาดิมาดิจะลงล่างแล้วเนี่ย
เออมาเลย
นี่ไง
เป็นไงแก ตายหนึ่ง
มีอีกมีอีกมีอีก มันจะได้ห้องนี้นะ
มีได้เลย
เอา
เอ้าไม่มีเหรอ
แต่ว่าน่าจะตอนนั้นแหละพี่
ข้างนอกข้างนอกมี
อืมแกขึ้นใหญ่
เห็นตัวไม่เห็นตัว เฮ้ยวิ่งมีมีมีเสียงเพิ่ม
นี่ไง ไอ้ฟิล์มข้างบน
บอท
ข้างบนเหรอ
บอทหมดปื้ย
บอดแล้ว
โอ้ไม่เคยเก่ง
เฮ้ยฝั่งนู้นอ่ะใคร ปลอดหมดเลยใช่ไหมถนนอ่ะ
ขึ้นแดงไม่มีใครนะแกศัตรูเปล่า
ฝั่งฝั่งศาลอ่ะฝั่งฝั่งศาลอ่ะ
คนคนคน
ไอ้ฟิล์ม
คนแก
ตอนนี้
ร้านสุดท้าย
เปลี่ยนนะ
ฝั่งศาล
น่าจะสไนนะพี่
ไม่กล้าออกเลยว่ะ
รอรอเพื่อนก่อนก็ได้พี่
เดี๋ยวนะเอ่อยาแดงผมเหลือหรือเปล่าวะ คุณนายเจมียาแดงไหม
โหผมไม่ได้พกใส่กระเป๋ามาเลยอะผมต้องใส่แมส
โอเค
ตรงที่ตรงที่
ปักปักจอ
มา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 
สไนตายยังวะไอ้สไนบนไอ้บน
อันสุดท้ายมันจะ บนศาลใช่ไหม
บนป้อมอะสไนอะตายยัง
อ๋อคุณนายเจยิงแล้ว
ไปดึงศพเลยก็ได้พี่ตัวบนอะผมไม่รู้เซตอะไรด้วย
ผมจะ ขึ้นไปดูไหนก่อนแต่ไหนขึ้นไปดูก่อน
เหมือนจะ เอ็ม พี ไฟว์ เอ้ยเหมือนจะอันนี้นะเซตสี่ หรือบวกสาม
เอเจ
โอเอสเจว่ะไอ้ฟิล์ม
เสียงคนวิ่งมา ยังไงวะ
แต่ปักสองสองสองรอบที่มีคน
มันไปอยู่ไหนวะ ไม่มีไอ้ฟิล์มนอตติโน่ใครยิงบอทอะตอนลงมาได้ยิงไหม
ยิง
มึงไปไหนไอ้ฟิล์ม
ขึ้นเลเวนอลเอ้ยขึ้นเขานี้แล้วนะ
บอทแก
ผมเซ็ตของออกละ ขอละกันอันนี้
ดึงปืนออกเลยครับ
นายเจยิงไว้ ไอ้ยากระเป๋าผมอยู่ข้างล่างไอ้ตัวข้างล่างผมก็ไม่ได้เก็บเลย
แน่แน่
เก็บมาแล้วล่างไอ้ไป
ที่กูยิงอะนะ
เออกูยิงเอ้ยมึงยิงอ่ะกูเก็บมาแล้ว
เซตสี่ใช่ไหม
ปืนผมยิงเต็มที่เลยนะแกไม่ต้องกักกระสุนเด้อปืนผมอะ
ไอ้ฟิล์มมันใช้ปืนอะไรข้างล่างอะที่กูยิงอะ
เอ บี ไฟ เอ บี ไฟ เอ บี ไฟ เอ บี ห้า
แม่งเอ้ย กูไม่ลงไปแล้วนะ
เป็นไงวีวุฒาว่ะ พี่บอกว่า
เฮ้ยบอทยิง
อืมจะอ๋อเนี่ย
ต้นหน้าสไนนะ
เข็มแดงกูหมดแล้ว
สายโยงใหญ่จัด
โหบอทเต็มเลย
ดีนะมียาฟ้า
โอ้คิดถึงสนับมือเนี่ยกวางได้ที่เลย
ระวังนะพี่
สลับมือ ว่ามึงโดนแบนแบบตาคิมหรือเปล่า
รหัสสนับมือกูอะ กูยิงอยู่อ่ะกูยิงอยู่เฉยๆเลยยิงแป๊บๆแม่งโดนแบนเนี่ย
มึงโดนแบบตาคิมหรือเปล่าที่แบนเครื่องอ่ะ คือเครื่องมึงจะเล่นไอดีได้ไม่นานแล้วก็จะโดนแบน อะไรวะ
จะเล่น เล่นจะแล้ว
สี่แสนเว้ย ยาคุณนายเจตายสองตาไอ้ฟิล์ม
ไม่เป็นไรครับ
มึงปล่อยเขาตายได้ไงวะ
ผม ผมชิว
เออพี่อย่าปล่อยเขาตาย
ดัดรูดขา
พี่อยู่กับเขาอะ
อ๋อพี่บอกเขาพี่บอกให้พี่ว่าระวังรูดขานะพี่เขาโดนเลยอ่ะ